ทีนี้อาสาสมัครกำลังไปเต็มเลย อ่ายี่สิบสองเจ็ด โอ้โหศูนย์หนึ่งสี่ร่วม ยี่สิบสองเจ็ด เอสโอสี่ร่วมยี่สิบสองเจ็ด
เปิดอีกอันหนึ่ง
ผมหนึ่งสี่หก สี่ร่วมยี่สิบสองแปด อาของสี่ร่วมอาสาสมัครที่ห่างไกลไปได้ว่าสวัสดีภาพก่อนค่ะมีรถมาติดแล้วขอข้อมูลยืนยันที่เห็นด้วย อาสาสมัครที่ห่างไกลไปได้คดีรังสิตหน้าพระศรีสี่ทีนี้เราสมัครไปจำนวนมากถ้าห่างไกลสวัสดีภาพพื้นที่ด้วย ยี่สิบสองเก้า หรือสามศูนย์ หกสองร้อยยี่สิบสี่สองยี่สิบสองเก้า เดี๋ยวนี้ก็
ที่สามนครปฐมหนึ่งเจ็ดเก้า
เดี๋ยวที่ผาหนึ่งห้านี่คือยังไง ที่ผาหนึ่งห้า
พี่อาการหนักมาก
เคสไหน
ขาตาเลยพี่เมื่อกี้ปิกอัพเฉียว
เคสไหนยังเคสที่ถือผาที่ถือไปเปล่า
เป็น ได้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  รอรอก่อนรอก่อน
อ่ายี่สิบสองเก้า
แจ้งก่อนนะ
ไม่รู้นะเห็นคุยกันเองต้องถามก่อนว่าเป็นเคสเดียวกันหรือเปล่า
เป็นไงรถมอเตอร์ไซค์โดนชนแล้วหนีใช่ไหม
ยี่สิบสองเก้า
รถแรงกระบะใช่ไหม
ต้นรับแจ้งว่าเป็นเหตุวอร์สิบ น่าจะจอยอล้มเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ชื่อเก้าสองศูนย์
หกเก้าสองศูนย์
เบื้องต้นจอยอโดนเฉียวชนแล้วหลบหนีนะ บาดเจ็บหนึ่งรายครับ
มีสติไหม
ยังมีสติครับแต่บาดแผลเยอะครับ
มีสติบาดแผลเยอะนี่คือบาดแผลไง
บาดแผลถลอกแล้วก็มีแผลเปิดที่ใบหน้าครับ
สามารถดำเนินการได้ไหม ผู้เจ็บนี่ไม่หมดสตินะ
ไม่หมดครับไม่หมดครับยังมีสติยังนั่งอยู่ครับ
อ่าเป็นร้อนผมประสานเลยวายกเลิกสามารถดำเนินการได้ สถานการณ์คดีโลตัสสายสี่คดีก็ทะลุสิบแปดไม่หมดสติ ชายหนึ่งรายบาดแผลฉีกขาดบริเวณใบหน้า สีผมได้สองศูนย์เราสามารถอยู่ปฐมพยาบาลยี่สิบสามศูนย์ ที่เมืองสี่ยกเลิก เมืองสี่ยกเลิก ที่เรายกเลิกเป็น สภาสองหกยกเลิก เบอร์ผมหนึ่งสี่หกยกเลิก ยี่สิบสามหนึ่ง ไม่ต้องไป ยี่สิบสามหนึ่ง ทีแจ้งมาลีสองเข้าบ้านไปเลย ก็ไม่รู้เขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เข้าบ้านมาไปเลย ยี่สิบสามหนึ่ง
น้าเห็นเองตัว กระเด็น
เดี๋ยวกูตามไปเพื่อนตามต่อไปเลย
เออ
มันมันชนมึงใช่ไหม
ไป
รถกระบะ
น้องมากี่คนครับ
จะตามเนี่ยมากันทำยัง
แล้วใครขับมอเตอร์ไซค์บ้าง
สองคัน
หมดเลยครับผม
ยื่นมืออย่างเงี้ยยื่นมือคันตะเกียเห็นสองคัน
ใช่พี่
เออ
โอเค
เห็นสองคัน
ตามด้วยไหมครับ
ได้ได้ค่ะ
เองออกมาจากซอยซอยสิบแปดกันไหมเหรอ
ไม่ผมมาจากปั๊มครับ
ไหนไหวไหมเนี่ย
เอาบอร์ดมาเลยเนี่ยครับ
เจ็บยังไงทำกันได้
ให้นะให้ใช้ให้ลูก
อยู่เฉยนะ
รอแป๊บนึง
เฉยนะ
ถอดเลยถอดเลย
กำลังมาครับไปรับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปก่อนเดี๋ยวตามรถพี่ไปเดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาล
งั้นเดี๋ยวให้น้องนั่งไปก่อนคันคนนึงได้ไหมครับ
อ่ะได้ได้
ค่ะได้
นอนเลยรูปหล่อ
ไปมาไม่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 
ใช้ให้ลูก
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
ไม่ต้องห่วงรถไม่ต้องห่วงรถโอเคครับโอเคครับยืดขาเลยครับเออ
ยัดไปอีกก็ได้ครับ เก็บกลวยแล้วเหรอกลวยเก็บแล้วไหม
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แจ้งถึงสถานใหม่เขตจังหวัดสมุทรสาคร แต่แจ้งจากสาครที่หนึ่งขอ กำลังสีร่วมคดี ภารกิจงาน ห้าสิบปี ของมูลที่ที่บ่อปลาวัดแคราย แจ้งถึงสถานใหม่ในเขตจังหวัดสมุทรสาครวิถีสิบเก้าให้สีร่วมที่หมายดังกล่าวด้วย ยี่สิบสี่หนึ่ง หมายหนึ่งศูนย์ คุณหมายหนึ่งศูนย์ วันสาม วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่สอง
ชื่อเก้าสองศูนย์
หกเก้าสองศูนย์
เจ็บช้างลายครับยี่ห้ารพวิชัยเวชน้องเอ่ออ้อมน้อยครับ
บาบาเจ็บรายยี่ห้าละพอเข้มน้อย
ชื่อ หกเก้าสองศูนย์
หกเก้าสองศูนย์
อ่า ปฐมศูนย์แปดมณฑลศูนย์หนึ่งกำลังอาสาวสี่ร่วมขอบคุณครับ
และอีกสองรายครับเป็น เจรจาอ่ะ ใช่ไหมวิวผู้เสียหายโทรเข้ามาได้ใช่ไหม นครปฐมศูนย์แปดรู้นะผู้ เป็นแฟนเก่ามา บุกรุกที่บ้านอะไรก็ไม่รู้ หนึ่งสองหกเจ็ดติดต่อศูนย์ยี่สิบสี่แปด รับทราบรับทราบ ยี่สิบสี่แปด เดี๋ยวน้องศูนย์สอง เดี๋ยวน้องศูนย์สอง มีบาดเจ็บหนึ่งรายรายชื่อในระบบ กรณีวัยสิบสี่ชีวิต ยี่สิบสี่เก้า เอสสามห้ายี่ห้าที่หมายอะไรเลยครับ ยี่สิบสี่เก้า แถวเทพ ไหนวะ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก หนึ่งไว้หนึ่งไว้
ชีวิตศูนย์โรคนคร
เรือผม
ที่สลุยของลายไปโรงพยาบาล
เรือผมศูนย์แปด เรือผมศูนย์แปด อีกสองรายไปโรงพยาบาลไหม ไม่ไปสองรายไม่ไป ตามคนเจ็บมาจอยอคันไหนครับ ไปโรงพยาบาลคนเจ็บมาคันไหน แดงคันแดง คันแดงเป็น ทราบครับ ยี่สิบ ห้าศูนย์
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์เป็น
บาดเจ็บสิบรพชัยเวชอ้อมน้อยครับ
บาดเจ็บสิบวิเศษน้อยยี่สิบห้าศูนย์
ครับไม่ไปโรงพยาบาลครับ
เป็นชาหนึ่งรายวิชัยเวช เจ็บไม่มาก